โอ้เก่งมากเลยแก้มหอม
แก้มหอมนะคะ คนนี้แก้มหอม เก่ง แก้มเก่งมากลูก น่า
สวัสดีเจ้าวันนี้น้องแก้มหอมมาที่เฟรย่าคาเฟ่วันนี้น้องแก้มหอมจะมาทำอะไรรอติดตามได้เลย
ไปเลย ว้าว เฟรย่าคาเฟ่
วันนี้มีแขกรับเชิญตัวนะ
คือใครบ้าง แขกรับเชิญน้องแก้มหอมมีใครบ้าง
พี่ลูกหมีกับพี่เจเจ
พี่ลูกหมีกับพี่เจเจไป ดูบรรยากาศเจ้าทุกคน บรรยากาศปิดเทอมของเด็กๆโอ้โหวันนี้น้องแก้มหอมจะมาทำอะไรบ้างนะ
ไปเล่นบอลซ้ายกันเลยอย่างไร
เอาไปเล่นบอลทรายกันเลย
ที่นี่คือดีมากเลยเจ้าทุกคนมีกิจกรรมต่างๆให้ละอ่อนเล่นนะเจ้ามีบอลทรายแทมโพลีนโอ้มีเยอะแยะมากมายต้องลองป้าลูกหลานมาดูนะเจ้า
บอลทรายสำหรับเด็กๆด้วยนะเจ้า ว้าว
ไปเล่นชิงช้าดีกว่าหนูว่านะ
เปลี่ยนชิงช้าอ่ะ ไปเลย
เสร็จจากชิงช้าต่อด้วยแทมโพลีนเลยจ้า
ลุกแก้มหอมลุก
กระโดดไม่ได้อ่ะ
เอาเลย
กระโดด
เอา
เล่นไหมน้องพิมพ์นะเล่น
ตอนนี้เขาก็จะมาเป็นนักซิ่งกันต่อเลยเจ้าเอาเลยจัดเต็ม
เลี้ยวตามทางไปเลยนะเลี้ยวตามทางเลยนะ ว้า <laughs> อุ้ยรถเกิดอุบัติเหตุครับผม คุณคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ล้มค่ะ
รถแหกโค้งเหรอคะโอเคไปไปไปลุกได้ลุกได้
ได้แล้ว
ได้สิ1 2อึ๊บโอ้ย
ไปต่อครับ
ไปต่อครับไปต่อครับ ชุบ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 อย่ามาชนฉันนะ
แต่น้องเจ้าหอมแต่น้องเจ้าหอมต้องไปเล่นซิปไลน์
นี่ทุกคนซิปไลน์จะอยู่ตรงนี้นะเจ้าแล้วก็จะเป็นสลิงไปนี่ฟืดไปนู่นแล้วก็ขากลับก็ฟืดกลับมา
ทำไมดูในคลิปมันดูสั้นแต่ทำไมมาจริงๆมันดูยาว
แก้มหอมสู้ๆนะ
ไม่สู้
สู้สิ
ขาสั้นแล้ว
ขาสั่นแล้วเหรอโอ้ตายแล้วไปโก้ ไป
จุดนี้นะเจ้าเป็นซิปไลน์นะเจ้าปีๆก็จะมาแต่งตัว save ความปลอดภัยให้นะเจ้าตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่คนละ100 บาทเองเจ้าทุกคน
แก้มหอมตื่นเต้น <laughs> พี่มันจับข้างเดียวได้ไหมถามพี่ดิ
จับข้างเดียว
แล้วอีกข้างหนึ่งจับกล้องได้ไหมอ๋อปล่อยก็ยังได้เลยเห็นไหมแล้วอย่าปล่อยกล้องนะ
แก้มหอมอย่าปล่อยกล้องนะ
ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวแม่เอาอันเนี้ยมาติดแขนลูก อ้าขาลูกอ้าขา
แก้มหอมสู้ๆ
ขนาดดูยังไม่ได้เลย
แก้มหอมอาการเป็นไงบ้างคะตอนนี้ อุ๊ยทำไมเหงื่อออกคะ ร้อนหรือว่ายังไงคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นโอเค
แม่นี่จริงแม่ก็เล่นได้นะเนี่ย
หายใจเข้าลึก
แม่หนักเท่าไหร่
ๆหายใจเข้าลึกๆเดี๋ยวพี่ปรับให้
ไม่เกิน 80
เนี่ยนะที่จริงนะอะไรก็เล่นได้เนี่ย
ตอนนี้ปีเขาก็แต่งตัวให้น้องหอมเกือบจะเสร็จแล้วเจ้าทุกคนเดี๋ยวน้องแก้มหอมก็จะไปโหนสลิงโหนซิปเล่นซิปไลน์กันแล้วนะเจ้าไปรอดูกันเลย DIY หอมเดี๋ยวเพิ่งไปนะรอก่อนนะ
อุ๊ย
แก้มหอม
น่าเสียพี่นี่พี่ไม่กล้านะ ไม่กล้าถือกล้องไปต้องใส่เสื้อตลอด
พี่เอากล้องไว้ข้างหน้าหลบอย่างนี้โอเคไหม
ร้อน
ถ้าใกล้ถึงตัวนู้นให้ยกขาขึ้นนะครับเดี๋ยวขาโดน
ใกล้ถึงตรงโน้นให้ยกขาขึ้น
ตัวนี้ได้นะ
โอเคเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนใช่ไหม
ไปได้ครับพร้อมก็ยกขาขึ้นเลยครับ
อ๋อถ้าพร้อมไปได้เลย
ไม่พร้อมอ่ะ
อ๋อพร้อมไปเลยอันหนึ่ง สอง งอ
อุ้ยแม่
งอขาเลยไม่น่ากลัว
หนูเริ่มหลอนแล้วเนี่ย
เอาละหนึ่งสอง งอขาไปงอขาไป
ไม่ไปค่ะ
เรื่องนี้งอขาไปเลยหนึ่งสอง
แม่จับมือลูกหน่อย
จับมือจับมืออ่ะ ไปงอไปเลย
อุ้ยแม่ไม่จับมือ
อะไร
จับมือลูกแน่นๆ
อ่ะจับมืออันนั้นงอขาไปเลยหนึ่งสองเอากล้องให้โดนหน้า ให้พี่อุ้มไหมให้พี่จับไหมจับแล้วก็ปล่อยเอาพี่จับแล้วก็ปล่อยน้อง
ครับ
อ่ะหนึ่ง แก้มหอมกล้องไปข้างหน้าโอเค
สองสาม
พี่ช่วย โอ้เก่งมากเลยแก้มหอม พอนางถึงอีกฝั่งหนึ่งนางก็เริ่มยิ้มได้เจ้าทุกคนดูเอาเตอร์อ๋อตอนนี้นะเจ้าก็จะรอพี่ๆมานะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวจะต้องกลับไปแหมรอบหนึ่งไปดูบรรยากาศกันเลยเจ้า อ้าวตอนนี้ถึงคิวพี่ลูกหมีแล้วเจ้าว้าวไปเลย คิวต่อไปเจเจเจ้าไปแล้วพร้อมเสียงกรี๊ดเลยเจ้าทุกคน
โอ้ยดูหัวน้อง
ตอนนี้ก็จะเป็นขากลับนะเจ้าทุกคนทุกคนก็ต้องโหนกลับไปที่เดิมเจ้าไปกันเลย
หนึ่งสองพอแล้วค่ะ
แก้มหอมนะคะ คนนี้แก้มหอม เก่ง แก้มเก่งมากลูก นะ
วู้ฮู้ วู้ฮู้ Yes sir แก้มหอมถึงแล้วค่ะ เก่งมากเลยอ่ะยืนลูกยืนข้างบน หลังจากที่เด็กเล่นซิปไลน์มาเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าลงน้ำเล่นน้ำเลยเจ้า เล่นน้ำที่นี่นะเจ้าก็จะมีการเล่นคนละ100 บาทเหมือนกันนะเจ้า เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นได้นะเจ้า <laughs> เจ๊เจ๊กระโดดหนึ่งสอง แก้มหอม เอ๊บไปแก้มหอม <laughs> แก้มหอมนอนลงไปเลย หนึ่ง สอง ตุ้ม น้าเชากระโดดน้าเชา เหรอโอเค เอาไปขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะรอถ่าย เร็ว ไปแล้ว โอ้โห เอาขึ้น
นี่นะนี่นะนี่นะนี่นี่นี่
เอาขึ้น เอาไป
ดินลมไม่ออกเลย เด็กเขาขึ้นไม่สบายเลย
ทำไมเด็กเขาขึ้นได้ล่ะนั่นไงมันมีที่จับนั่นไงเธอ เนี่ยที่จับอ่ะเอาลองดูดิ เอาแก้ตัวแก้ตัว เออนั่นไงมันมีที่จับไง หนึ่ง
เจ๊ขึ้นดิ
นี่จ้ะพ่อแหวนมาเล่นด้วยกันสิเอาเลย
เธอกระโดดหนึ่ง
เมื่อกี้แบบนี้หนู
สอง
ไม่ยังไม่ได้เลย
เมื่อกี้มองไม่ทันเมื่อกี้มองไม่ทัน
หนึ่ง
วิ่งไม่ได้มันไม่เหมือน
เนี่ยผมก็ขึ้นได้
ดูนะ มันได้แค่นี้มันวิ่งไม่ได้
เอาขึ้นอีกไปดูดันตูดหมีขึ้นดิ
มีพยายามขึ้นให้ได้เราทีมเราต้องได้
หนึ่งสองอ๊บหมีขึ้นอ๊บ ไป เอาไปขึ้นไป
เราต้องได้ แก้มขึ้นไหมนะชาวดันตูดให้แล้ว
เอาไปเจ๊เจ๊เอาเจ๊
ไม่ได้อะ
จะดำน้ำให้หนู จะดำน้ำ
หนึ่งสอง โอ้โห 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 เก้า หนึ่ง สอง Let's go ไปเลย วู้ ไปเลย
ไป ช้ามาก
ชอบละ ถ้าชอบแล้วมันจะติดใจแบบ
ไม่ต้องไปทำตามรูปแบบ
โย พี่สินะ
เราต้องการสีชมพู ก็ผสม
ได้แล้ว หนูได้แล้ว เอา
เอาโชว์ผลงานสิ โอ้โห อ่ะ สำหรับวันนี้น้องแก้มหอม
ไปก่อนแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า
บ๊ายบาย